นะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ วี
แต่ใจ
เป็นไงคะวันนี้มางานกีตาร์แม็ก
พูดดังหน่อยนะลูก
เป็นไงคะมางานกีตาร์แม็กวันนี้แบบเอาอะไรมาโชว์
ค่ะ วันนี้ก็วันนี้มาลุ้นรางวัลค่ะศิลปินหญิงแห่งปีค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเลยกับงาน Guitar Mag ค่ะ
นัดนัดเก้ามาไม่ลูกเก้าจิรายุ
วันนี้ก้าวมาค่ะ
แต่ไม่มาด้วยแต่ไม่มาพร้อมกัน
ใช่ เขาเขามี perform ไงเขามากับ Retrospect เขามี perform เขาเลยเตรียมตัวอยู่หลังเวทีนี่ไงลากมาเดินด้วยกันละ
เอ
อ้า
อ
เกือบเกือบจะมีงานคู่งานแรกแล้ว
<laughs>
วันนี้ชิงศิลปินหญิงแห่งปีค่ะ
แอบมีหวังนิดๆไหม
ไม่อยากสร้างความหวังให้ตัวเองเยอะมากอะอะไรจะเกิดก็เกิดค่ะ เอาจริงๆคือรู้สึกว่าทุกคนที่ชิงอ่ะ คือ deserve มากๆ แล้วเป็นแบบ เป็นเป็นคนที่ทำงานหนักมาตลอดการทำงานปีที่ผ่านมา แล้วก็คือใครได้ก็ไม่แปลกใจอะ
เออ
แล้วเราแอบเชียร์ใครไหมคะถ้าไม่ใช่เราอ่ะ
แอบเชียร์ใครถ้าไม่ใช่เราเหรอ ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะคือรู้สึกว่ามันมันดูเป็นใช่เชียร์ตัวเอง
เชียร์เรานี่แหละ
<laughs> วงการเพลงเขาเรียกว่าคึกคักแม้วีเพราะว่าแบบว่าศิลปินแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ รู้สึกว่าวงการเพลงสนุกมากๆแบบคึกคักแบบมีเพลงหลาย ๆ แบบศิลปินหลาย ๆ แบบออกมา แล้ววีรู้สึกว่าแต่ละคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบคนฟังได้ฟังอะไรหลากหลายขึ้น แล้วมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้วงการเพลงสนุกมาก
ตอนนี้เป็นพี่แล้วใช่ไหมคะ
เออ
ไม่ค่ะ
สวัสดีน้องวี
เป็นรุ่นพี่
ไม่พี่เลยค่ะ
<laughs> จะไม่ยอมแก่เลยเหรอ
เป็นเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อน
อ๋อ
วีพี่ถามวันรับช่อดอกไม้อ่ะเอออาจจะไม่ได้เจอเลยเพิ่งมาถามเป็นไงบ้างคะแบบ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะจะใกล้แต่งเก้ายัง
ยังยังยังค่ะยังไม่ถึงเวลาไป
เพื่อนเพื่อนเชียร์เพื่อนเชียร์บ่อย
เพื่อนเชียร์แต่นะอีกนานค่ะใช่
<laughs> เชื่อไหมเชื่อเรื่องนี้ไหมฮะ
ว่า
ว่าแบบได้ช่อดอกไม้แล้วจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไป
แต่เราไม่ได้ไง
อ๋อเราไม่ได้
เราไม่ได้ก็เลยไม่ใช่
น่าสงสาร
เออใช่
เออแล้วจริงๆได้คุยกันไหมวีกับเก้า
ก็ยังยังไม่ถึงเวลาคุยมั้งวีว่ามันเป็นช่วงแบบทำงานอยู่
เออด้วยวัยด้วยอะไรเราคิดว่ามันยังไม่ใช่
ใช่ไม่รีบไม่รีบ
เออเออ
ช่วงนี้เป็นงานแต่งบ่อยๆงานแต่งบ่อยเป็นงานแต่ง
ค่ะ ช่วงนี้คนแต่งบ่อยใช่ แต่ไม่เกี่ยวกับเราเลย
<laughs>
ค่ะ
แล้วแล้วกับก้าวก็ happy ดี
happy ดีค่ะ
มีงุ้งงิงงองแงงอะไรกันไหม
ก็เดี๋ยวรอดูในงานวันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเจอกันในงานค่ะ
จริงๆมีเขามีทริปจะไปไหนด้วยกันไหมเพราะว่าอย่างล่าสุดเหมือนเก้าเขาเพิ่งไปเที่ยวเมืองนอกมายาวๆเลยอะไรแบบนี้
ค่ะค่ะ
กับกับเราเองมีทริปอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อมีค่ะ เดี๋ยวมีไปงานแต่งของญาติพีที่ฝรั่งเศสก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปกัน
คือเดินสายงานแต่งอย่างเดียวใช่ไหมน่าจะไป
เออไม่ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ทำไมมันน่าจะเป็นอยู่ในช่วงวัยที่แบบ พอเริ่มโตขึ้นก็แบบเริ่มคนอายุใกล้ๆเราก็เริ่มแต่งงานแหละมันก็เลยแบบเริ่มออกทัวร์งานแต่งอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
แล้วกับแล้วเราล่ะคะ
ยังยังยังแต่ว่าเรามีเพลงใหม่ปล่อยออกมานะคะเพลงเกี่ยวกับงานแต่งมากใครอยากแต่งงานเอาเพลงนี้ไปใช้ได้
อ่า เราไม่ได้แต่งออกมาเพื่อกดดันใครหรือ
เหรอ
ชื่อเพลงว่า
เปล่า
Envy แต่งให้นัตตี้กับพี่แมน
อ่าอ่า
เป็นเพลงแบบงานแต่งเขาแต่ว่าแบบเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะแบบเอาฟังเพลงนี้ไปใช้กับคู่รักของตัวเองได้
แต่ตั้งแต่มีความรักอะวีทำเพลงแบบว่า คลั่งรัก in love ตลอดเลยเนาะ
รอดูเพลงถัดไปอาจจะตกใจนิดหน่อยค่ะ เอาอย่างนี้คือมีเดี๋ยวมีผลงานเพลงออกมาให้ติดตามกันแน่นอน แล้วก็ คลั่งรักไหมไม่รู้ อาจจะอาจจะเป็นโทนที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่
อ่า อ่าก็ให้ดูตามโซเชียลเอาละกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็หวังว่าพี่ๆนักข่าวจะช่วยขายเพลงหนูค่ะ
ได้เลยลูกสาวมาขอบคุณนะ
ไอ้อย่างเดี๋ยวก็แป๊บนึงอย่างอย่างที่ฝรั่งเศสเอออย่างฝรั่งเศสเราเขาค่อนข้างโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเรามีนัดกันไหมว่าแบบจะไปที่ที่โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ไม่นะคือหลักๆไปดูรถแข่งด้วย อ๋อเหรอ ไปดูรถแข่งค่ะโรแมนติกมาก
แสดงว่าทริปนี้ก็ไปนานอยู่เหมือนกันเหรอคะ
ไม่ไม่นานค่ะ ไปกับครอบครัวค่ะ
โอเคโอเค
ได้เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค
แองเกลวิโอเลต
ก็
ถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูป อ่ะ โทษนะน้องวี